สวัสดีครับวันนี้เรามาอัปเดตงาน ที่โรงงานทานตะวันอุตสาหกรรมนะครับครับผม ครับเดี๋ยวขั้นตอนก็คือตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้นะครับก็ จะเป็นคล้ายๆกันหลายๆที่นะครับก็คือการปรับหินเกล็ดนะครับก็ดึงเอ็นเหมือนเดิมนะครับ ดึงเชือกสีแดงนะครับส่วนมากใช้เชือกสีแดงกันนะครับ ก็ปรับหินเกล็ดนะครับยังไม่โรยหินฝุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันหินสำเร็จนะครับ รูปแบบของงานที่นี่นะครับเดี๋ยวผมพามาดูคันหินสำเร็จนะครับ โรงงานทานตะวันอุตสาหกรรมนะครับซึ่งต้องบอกมาตรฐานในเรื่องของ safety สูงเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของคันหินสำเร็จนะครับก็จะมีด้านบนนี้นะครับ ผม ตรงนี้พนักงานก็ไล่ปรับหินเกล็ดกันอยู่ครับ นี่ฮะรั้วสแลนนะครับรั้วที่ล้อมไว้ก็ถึงผ่านฝนผ่านลมผ่านอะไรก็ยังอยู่ได้นะครับ แต่ต้องเป็นรั้วสแลน 80% นะครับ เดี๋ยวเราหน้างานเราปรับหินเกล็ดเสร็จเราก็จะมีการใช้เครื่องตบนะครับ แล้วก็โรยหินฝุ่นนะครับ ตบแล้วก็โรยหินฝุ่นเหมือนเดิมนะครับ ก็งานที่นี่น่าจะแล้วเสร็จประมาณปลายเดือนกุมภาครับ เพราะว่าต้องไล่ งานที่อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นนิโฟ K11 ให้จบก่อนนะครับ แล้วก็จะมาไล่ที่นี่ให้จบอีกทีหนึ่งนะครับ แต่จริงๆก็เป็นทีมงานแยกกันนะครับ แต่การเข้างานระยะเวลาต่างกันแค่นั้นเอง นะครับ หัวหน้างานที่นี่นะครับก็เป็นช่างชินนะครับที่เสร็จงานจากอยุธยานะครับก็เข้ามาดำเนินการ ที่โรงงานทานตะวันอุตสาหกรรมนะครับ ก็ช่วยดูนะครับมือหนึ่งอันนี้ก็เป็นมือหนึ่งในเรื่องของงานโรงงานนะครับ ช่างชินครับ ช่างชินเป็นไงบ้าง
ได้อยู่ครับ
อันนี้มือหนึ่งนะครับมือหนึ่งเรื่องการทำงานโรงงานเลยนะครับรู้กฎระเบียบดี นะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ ก็ ครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ขอตัวก่อนครับ